54
54
โอ
54ไผ้มีสิเหมาเบิดเลย
ลอตเตอรี่ยังบ่มาเลยอาจารย์
จานเดียว
อาจารย์เดี่ยวบอกจะเหมาลอตเตอรี่54งวดนี้มั่นใจเต็มๆเด้อค่ะ งวดที่แล้วกะเข้า63ค่ะ63
เข้ามาชมกัน
63เนาะค่ะงวดที่แล้วเข้า63งวดนี้อาจารย์เดี่ยวขอต่องวดเลยค่ะ
54บ่
กดติดตาม
เต็ม
16พฤศจิกาเด้อค่ะ16พฤศจิกา
เอาไว้เตี้ย
กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้
นี่ค่ะ 19354ค่ะ19354
คนสุรินทร์ทีวีน้ำในเลยครับเด้อสำหรับมือขอบคุณสวัสดีครับ
19354เด้อค่ะ ชอบประจัดเด้อค่ะแคปไว้แคปไว้แคปไว้
ไอ้นะ
นี่ค่ะ เลขอาจารย์เดียวนะคะเนาะเลขอาจารย์เดียว
ไอ้นะ
ขอต่องวดงวดที่แล้วเข้า63เต็มเต็ม นะคะ
ไอ้
19354นะคะ19354
ติดนะ
FC เบิ่งบ่จบ FC ก็จะว่าเด้อค่ะ FC บ่เห็นเลขตัวนี้
เดี๋ยวจะให้สองตัวอาจารย์
19354นี่ค่ะ
ผมจะขอชุดคุณถูกอาจารย์เดียว
ไอ้สองตัวยังไงกับสามตัวยังไง
ให้
ยังครับยัง
ตัวแหลกตัวไปเปลี่ยน
กำลังที่
ไปเปลี่ยนตรงไหนอาจารย์ป้อมบ่
นี่ค่ะ ตัวแรกนี้
เมาครับ
เลขหลอกค่ะ เลขหลอก อาจารย์เดียวเลขหลอกค่ะ
อาจารย์ป้อมไปนอนเฉยเลยพุ่น
ไม่เมา
50216
เมา
แต่กอดข้อกับอาจารย์ป้อม
นี่ค่ะ
เอาไอ้เดียว น้อง
ตัวนี้เลขหลอกของอาจารย์เดียวนะคะเนาะ50216
ไปดีกว่า
นี่เนาะค่ะ
เหล็กหลอกอาจารย์เดียวอีกมีเหล็กหลอกอีกเนอกงวดนี้เนาะ
เอาเหรียญบาท สมัยเก่าเนาะเหรียญบาทสมัยเก่าเหรียญบาท
เฮ้ย
ป้าดโถไม่ธรรมดาครับอาจารย์
มีหูเนาะค่ะเนาะ เหรียญบาทมีหู
ไม่เรา
อาจารย์เดียวเอามาทำพิธีเอาอยู่หลักกิโลนะคะ นี่ค่ะหลักกิโลกับเขาค่ะ15เห็นบ่ค่ะหลักกิโลนะ15เขาอยู่ค่ะหลักกิโลเฮา15
สาม
หนึ่งหาตรงๆแล้วครับนี่ฟังนี่
ค่ะเข้าในหลักกิโลของเราอยู่เด้อค่ะนี่ค่ะ15
ไม่ขาย
เลข6เป็นเลข9ได้เด้อค่ะ3ตัวก็ว่าได้ค่ะ915นี่ค่ะ ฟังนี่ค่ะ615 915
อันนี้ถูกเป็นถูกของอาจารย์เดียวนะครับ
อยู่ในหลักกิโลเลยค่ะเนาะ
ขอเสียงโศกนี่ได้เนี่ย
อยู่ในหลักกิโลของเราเด้อค่ะนี่ค่ะ
เป็นเลขถูกของอาจารย์ ครับ
ขอต่องวดเลยเด้อค่ะ อาจารย์เดี๋ยวขอต่องวด
เด้อที่ฟังอยู่นะครับ กำลังติดกัน กำลัง
ไปดูคลิปย้อนหลังได้เด้อค่ะ ของอาจารย์เดี่ยว
เ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยในเด้อค่ะ
ร็ว
เด้
ถือคือเก่า
อ
คือเขา
มั่นใจบ่อาจารย์มั่นใจบ่
ได้ไหม
ถูกคือเก่าอาจารย์เดียวว่าถูกคือเก่า
ว้า อาจารย์แข็งแรงอาจารย์แข็งแรง
เดี๋ยวยางทั้งคุณหมอยางพี่
อาจารย์มั่นใจงวดนี้มั่นใจขนาดไหนอาจารย์
95%
95% โอ้อาจารย์บอก
95%
95% เลยค่ะ มั่นใจ 95%
ผิดพลาดด้วยนั่งถึงของเขา
ไหน นะคะ
ยังก่อเรียกเพิ่นยังก่อ
9193
193กับ54 ป๊าดเป็นหยังก็ยังจำบ่ได้
ใส่
ผมก็จำได้ นอกจาก
193กับ54เด้อค่ะ
มา วันนี้
193กับ54 ตรงตรงกระยาวซิมซี่
ค่ะ อืม อ๋อสิคะเดี๋ยวค่ะ
ล่วงเลยอาจารย์
แล้วก็
ลุ้นต่อลุ้นต่อค่ะลุ้นต่อยังไม่ลงค่ะยังไม่ลงลุ้นต่อ มาลุ้นอาจารย์เดี่ยวเขย่าเซียมซีนะคะ
ยกเลยครับอาจารย์ ยกเลยครับ
อะไรแล้วก็ดู
อืม
อืม
ใส่ อาจารย์
0
ชึบ
3
เอา มันเป็นจังสี่ได้อาจารย์เนี่ย
3 0 0 3ค่ะ
นี่ เอานี่เลยอาจารย์
นี่คือ
มีบ่ บ่มี
อ๋อไม่มีสิทธิ์
นี่คือเลขอาจารย์เดียวครับ
โอ้เสียงเซียมซีเนี่ยอาจารย์ได้บ่มีสิทธิ์ออก
อืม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 
อืม
เป็นจังสี่ได้อาจารย์นี่
8 7 อุ้ย อุ้ย นี่ค่ะ8 7อีกอันนึงง่ายขึ้นมาคุณพี่ ปึ๊บว้าวเลขเรียงค่ะ7
เป็นจังสี่อีกอาจารย์นี่
6 8 7 6 6 7 8
ตัวนี้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
โอ้นี่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณอาจารย์หลายครับ
ครับครับ
03เสียงเซียมซี03 8 7 6 6 7 8
03แล้วก็193แล้วก็ 4
อืม
193 หา 4เลข
อืม
5 4
เหรียญนะคะเลขเหรียญ
นี่ นี่
ฮะ
โอเค
ของแท้คือตัวนี้
โอ้ของแท้คือ193ของแท้
อืม เออ
193คือของแท้
เออ
ของแท้เลยตัวนี้
พันช่อง
พันธง
ฟันธง
เออ
จักเปอร์เซ็นต์
100%
ก็หา
95
95%
อืม
โอ้อาจารย์เดี่ยวงวดนี้ให้ 95% นะครับ
นี่ไอ้นี่มันได้เห็น
มันใจแห้งไห
มั่นใจมั่นใจตัวไหนเนาะ
อืม
ตัวนี้
เออ
โอ้มั่นใจ4 5 4
ครับ
มันใจแห้ง
เออ
54นี่
เออ
ฟันธงเลยติอาจารย์
ได้ได้ได้
เอาให้จักเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้
ตัวนี้ ครับ
อร่อย
ฮะ
100
อร่อย
โอ
100%เลย
้
บัก
54 100%
193กับ54นี่นะ
เออ
ให้100%เลย
เออ
ป้าที่ถูกอาจารย์เดียวคือมั่นใจคักแท้งวดนี้ มั่นใจแห้ง
เอ้ย
เอา ขอบคุณอาจารย์เดียวหลายครับผม
ครับโอเคครับ
โอเคครับ
นี่เนาะค่ะเนาะเลขอาจารย์เดียว19354 19354มั่นใจ 100%
เนี่ยแบบเงียบ
มาพี่มาพี่มาพี่
นี่ค่ะ ไปแล้วเนาะค่ะ